โอ้ยเชิญมาเหยียบตรงหน้าผมทีเข้ามาเลยที่ไหนเนี่ย
ขอพูดถึงกายหงิดคนละหนึ่งประโยค
ไม่เท่าไหร่ครับ
เจอได้ครับ
ไม่ได้ครึ่ง
ไม่ได้ตึง ไม่เท่าพี่
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
อะไร
ท่านจะเป็นโนหนึ่งของฮีโร่ให้ได้เลย เจอกันไอ้กาย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมแต่งตัวอย่างนี้เปิดตัวอย่างนี้ใช่ครับผมกำลังจะไปงานนะครับผม Summoner War Chronicle X One Punch Man ไม่คิดเลยว่าจะเป็นไปได้นะครับทุกคนเพราะว่าคือ Summoner War อ่ะมันเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือน X กับ One Punch Man คือมันเร็วมากทุกคนแล้วมันเป็นแบบโปรเจกต์ที่ใหญ่มากตอนนี้ทุกคนก็ถาโถมเข้าไปเล่นกันหมดเลยซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเขามีจัดงานอีเวนต์นะครับทุกคนให้ไปวัดพลังโชว์กันว่าหมัดของใครนั้นหนักกว่ากันซึ่งผมฮีโร่ไซตะลาวจะไปโชว์หมัดที่ฝึกใช้มา19 ปีด้านขวานี้
เฮ้ยดีดี
หมายถึงว่ายกดัมเบลไงแต่อันนี้ทีมงานตัดต่อดัมเบล
ดีดี
เห็นปะพูดไม่เข้าใจไงผมหมายถึงว่าออกกำลังกายทุกวันไงครับอย่าลืมผู้ชายเราต้องออกกำลังกาย
เขาไม่ได้ยกท่านั้นกัน
เอาทำไม
เขายกท่านี้อย่างนี้
ไม่ยกท่าเนี่ยมันได้อันนี้แต่ยกท่าเนี่ยมันได้ตรงนี้
เชื่อได้ปะ
ก็ไอการ X กันนะครับทุกคนมันจะมีพวกบอกว่าอะตอมิกด้วยที่เป็นซามูไรใช่ไหมทุกคนแล้วก็มีอีกหลายตัวเลยเนี่ยตามประมาณนี้ แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาสุ่มกาชาด้วยนะครับทุกคนก็เตรียมรอดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะผมขออนุญาตท้าศัตรูโนหนึ่งของผมก่อนกายหงิด ฮัลโหลฮัลโหล นี่ใช่กายหงิดจากสมาคมฮีโร่กายหงิดไหมครับ
อ๋อใช่ครับผมคุณใครเหรอ
ผม ใจร้าวจากสมาคมฮีโร่ใจร้าวยังไงล่ะ
ชื่อนี้ผมคุ้น ใช่ที่อยู่แถวแถวฮีโร่คาซีป่ะครับ
เฮ้ยเฮ้ยคาซีเลยเหรอ
น่าใช่นะน่าจะอันดับประมาณ 460,000จำตัวเลขไปไม่ได้น่า 460,000 ปลายๆอ๋อว่าไงครับผม
ได้ข่าวว่าวันนี้คุณจะไปวัดพลังกับผมใช่ไหมครับ
เฮ้ยผมจะว่าคุณตอนไหนฮีโร่คาเอที่ไหนลงไปต่อยกับคาซีไม่มีคุณ
ผมจะเอาคุณเป็นบันไดเพื่อขึ้นคลาส S ครับผม
โอ้ยเชิญมาเหยียบตรงหน้าผมทีเข้ามาเลยที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เจอกันที่อโศก
วันนี้เลยเหรอ
วันนี้เลยวันนี้เลย
โหโทรมานัดปุ๊บแล้วก็วันนี้ปั๊บโอเคครับโอเคครับฮีโร่คาซีสู้ๆครับผม
เจอกันครับโอเคตามนั้นทุกคน ไปที่งานกัน
เจอกายเหรอ
ใช่ครับจะไปชกกาย แล้วตอนนี้นะทุกคนผมก็อยู่ที่ห้าง Terminal 21 แล้วนะผมมาตรงทางเชื่อม BTS เข้าห้างนะผมเอาเนี่ยเจอแล้วไวจัดนี่เรามีเครื่องต่อยด้วยเห็นปะเฮียโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งเห็นแล้วเซียนปะคนไทยเห็นแล้วอยากต่อยไหมครับ คันมือหมายถึงว่าต่อยคนไทย หยอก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 แข่งแล้ววันนี้ใครที่มาต่อยนะครับทุกคนเราจะแข่งกันเป็นแบบสมาคมนะผมมันจะมีสมาคมใจร้าวสมาคมกายหงิดแล้วก็สมาคมฟีฟ่าท้าเกียรตินะผมเราจะแข่งคะแนนกันเพราะฉะนั้นใครที่มาต่อยแล้วอย่าลืมอยู่สมาคมผมด้วย กติกาก็คือจะมีมาแล้วใช่ไหมครับทุกคนมาที่งานนะครับผมแล้วก็กดไลค์เพจ Summoner War Chronicle นะครับทุกคนเราก็มาชกนะผมพอเราต่อยเสร็จใช่ไหมทุกคนเราก็ถ่ายรูปคู่กับเจ้านี้แล้วเราก็โพสต์ลงโซเชียลพร้อมเปิดสาธารณะแล้วก็ติดแฮชแท็กตามนี้ แค่นั้นเราก็ได้รับของรางวัลไปมันจะเอาคะแนนมาแข่งกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นต่อยกี่รอบก็ได้แต่เขาจะเอาคะแนนที่ดีที่สุดที่เราโพสต์ลงเพราะฉะนั้นสมาคมใจร้าวขอแบบ9 9 9 9 9เดี๋ยวเราต่อยโชว์ก่อนแล้วเราค่อยโชว์ว่ามันอยู่ไหน
ตอนนี้ high score อยู่ที่
9,300
333ค่ะ
นี่คือหมัดที่ซุ่มซ้อมมา19 ปีครับหมัดเอาจริง ไอ้เชี่ยไม่ถึง อันนี้เขาโกงมาคะแนนนี้โกงมาเอาไม่โกงอ่ะ จริงเหรอเอาฝรั่งเหรอแค่เป็นฝรั่งเขาโกงแล้วครับตัวใหญ่กว่า เราต้องคิดว่านี่คือหน้ากายหงิดไอ้กายมึงโดนกู เฮ้ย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  โอ้นิดเดียวเองร้อยเดียวเอง ตอนนี้ลูกน้องผมมาแล้วโชว์ไป เอาเลยคิดซะว่าไอ้นี่คือหน้าคนที่เราเกลียดมีเกลียดใครในกลุ่มไหม ไม่มีเลย <laughs> อู้ อู้อู้ เฮ้ยเอาวะเอาวะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไปร่วมกิจกรรมได้เราได้ของรางวัลด้วยโพสต์สมาคมใจร้าวนะห้ามเขียนกายหงิดนะ อย่าลืมไปติดแฮชแท็กด้วยนะ เฮ้ยใจร้าวใจร้าวใจร้าวใจเย็นใจร้าวใจเย็น ตอนนี้นะครับทุกคนผมจะเปิดลูกน้องที่เก่งที่สุดของผมนะครับผมไป หมัดหนึ่ง let's go สุดแรงนะครับ ต่อยไม่ถึงตัวเอง <laughs> พันเดียว ต่อยถึงดิ เฮ้ยเอาวะเอาวะ
เฮ้ยทำไมวันนี้ได้น้อยอ่ะ
คุณกำลังทำให้สมาคมใจร้าวผิดหวังนะครับคุณนิวครับคุณได้ไม่ถึงครึ่งผมด้วยซ้ำครับคุณ ต่อยคนละสองเอาที่เยอะที่สุด
เดี๋ยวนั่งเชือดป่ะ
ไปจัดไป เรื่องมากันเลย โอ้ ไม่มันต้องต่อยแบบให้มันตรงๆเมื่อกี้เราไปขึ้นเฉียงไงมันไม่เยอะ โอ้ เอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบอันนี้ถามก่อนมีคนที่เกลียดไหม อ่ะโอเคที่เป็นหน้ามันไปต่อย มันต่อยไม่ตรง สมาคมใจร้าวโนหนึ่ง
กายหยิดไม่ได้ครึ่ง
เฮ้ย
เอาไปก่อนหนึ่งคำกายหยิดไม่ได้ครึ่ง
อะไรใจอะไรใจร้าวอะไรนะ
อ่ะขอพูดถึงกายหงิดคนละหนึ่งประโยค
ไม่เท่าไหร่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ชอบมากครับ
อ้าว อันนี้ไม่ใช่พวกกู ตามนี้มั้ย
เจอได้ครับ
นี่ไม่ได้ครึ่ง
ไม่ได้ตึง ไม่เท่าพี่
ชอบ
เฮ้ย
ไม่ค่อยจี๊ด
กายเจอกูได้โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ใครคิดว่าต่อยเยอะกว่าผมแท็กมา อีกรอบหนึ่ง ไอ้ที่ต่อยโดนต่อย ใครคิดว่าเจ๋งแท็กมา ก็ตอนนี้มีน้องมาท้าผมเขาบอกว่าถ้าเขาต่อยเยอะกว่าผมให้ผมเลี้ยงข้าวไปต่อยเลยเลี้ยงคนเลย ใจเย็นใจเย็น ไอ้นี่หาข้าวกินฟรีด้วย
น้องมีทั้งหมดกี่คนนะ
10 คน 10 คนแต่รู้ว่าคนเดียวมันเอาหมดเลย
ไม่10 คนนับเพื่อนด้วย
เอานับเพื่อน
คือถ้าผมคนเดียวอย่าเพื่อน
เอาแรงบวกกันอ่ะพี่เอาที่มันค่าได้บวกกัน
กูไปเลี้ยงข้าวเลยกูไปเลี้ยงข้าวเลยอันนี้บอกก่อนพี่
ไม่พี่ก่อนนี่ผมอยากดูเชิงก่อน
พี่ก่อนพี่
อ๋อต้องต่อยใหม่ด้วยนึกว่าจะเคมันเก่า หมัดนี้เพื่อไม่เสียตังค์ สั่นละดิสั่นละดิสั่นละดิ
9 1 0
เอามาให้เปรี้ยวคนแรกเลย เอาทีเดียวพอพี่คนละทีพอ
โอเค
ที่ไม่น่าไหว นี่มันคนตัดทิ้งเลยนะ ไอ้ 2008เนี่ย
อะไร
วะพอไอ้ยังน้อยกว่าเดิมอีก
3 0
จำของตัวเองไม่ได้นะ
ไม่ต้องจำหรอกพี่
ไม่ต่อยใกล้
เฮ้ยมันต้องตรงกลางไม่
เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าถ้าพี่ชนะเราเลี้ยงข้าวพี่ใช่ไหม
ผมไม่ได้พูดผมบอกให้พี่เลี้ยงผม
พี่ถ้ามันจะแข่งไงเอาพวกผมบวกกันเนี่ย
คนละพันก็เกินกูเลย อยากเลี้ยงข้าวเว้ยอยากเลี้ยงข้าวเว้ย
ยัง
ใจปิ้ว รู้สึกกดดันไหมครับ
ไม่กดดันเลยครับ
คนไทยแล้วอ่ะคนไทยแล้วเหรอ เอาไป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 
เป็นอย่างมีส่งสักคนไหมส่งตัวแทนสักคนไหมแก้ตัวไหมคนนึงตัวแทนคนนึง คนนึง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 
คนนึงนะ
เฮ้ยเอาอ่ะ
1 2 3 0
และอย่างที่เห็นไม่เท่าไหร่ OnePunchChallenge โอ้โหเหนื่อยละแล้วเมื่อไหร่กายจะมาวะอันนี้ผมต่อยนานมากทุกคนเมื่อกี้มีลูกน้องเยอะด้วยตอนนี้ผมบอกเลยว่าถ้ากายมาโดนผมแน่นอนเดี๋ยวโทรตามมาฮัลโหลกายมึงอยู่ไหนเนี่ยไม่มาเหรอ
ฮะ
ไม่มาวันเนี้ย
ไปพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อะไร
อ๋อพี่ถึงแล้วเหรอ
เออต่อยเสร็จแล้วเนี่ย
พี่รอก่อนนะพรุ่งนี้ผมไปพี่รอแถวนั้นแหละ
พรุ่งนี้อะไรนะวันนี้ไม่เหรอ
ใจเราครับเอาดีๆเลยนะฮีโร่ class S ที่ไหนจะลงไปต่อยกับฮีโร่ class C
ไอ้ตาสายกูเฉย ไอ้กายเจอกูแน่เจอกูงานหน้ากูไปบ้านมึงแทน